ทุกคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะมีสิทธิ์1สิทธิ์อยู่แล้ว ในเรื่องของการใช้น้ำฟรี ใช้ไฟฟ้าฟรี โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใช้น้ำใช้ไฟฟ้าฟรี ตามเงื่อนไข1สิทธิ์ต่อ1ครัวเรือน ต่อบ้านเลขที่ ซึ่งจะต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย และลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นมา ผู้เข้าร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟค่าน้ำประปา สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟและค่าน้ำ กับหน่วยงานผู้ให้บริการเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น ในกรณีลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าทำได้ที่กฟน.กฟผ.หรือกทร.ทำให้สำเร็จภายในสิ้นเดือน หรือจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปา ทำได้ที่กปน.กปภ.ทำภายในวันที่ 25 ของแต่ละเดือน และจะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกในใบแจ้งหนี้ค่าบริการในรอบถัดไปตามเงื่อนไข ซึ่งจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังแต่อย่างใด เงื่อนไขข้อกำหนดสำหรับค่าไฟฟ้า คือช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ และกรณีได้รับการช่วยเหลือจากสวัสดิการแห่งรัฐ บิลค่าไฟก็จะแสดงยอดเงินเป็น0 บาท สำหรับช่องทางการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ในกรณีค่าไฟฟ้า ก็ทำผ่านระบบออนไลน์ของ PIER หรือ www.pier.co.th หรือจะสแกน QR Code หรือติดต่อที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง หรือจะโทรสอบถามที่หมายเลข 1129 PIER Contact Center และเงื่อนไขข้อกำหนดค่าน้ำประปา คือช่วยบรรเทาภาระ 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนและต่อสิทธิ์ ในกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ซึ่งถ้าหากว่าใช้เกิน 315 บาท จะต้องจ่ายเองทั้งหมด สำหรับค่าน้ำก็สามารถติดต่อที่เว็บไซต์การประปา หรือจะสแกน QR Code รวมทั้งสามารถติดต่อได้ที่กปภ.ทั้ง 234 สาขาทั่วประเทศ หรือโทรสอบถามกับ Contact Center หมายเลข 1662 หรือว่าจะติดต่อกปภ.ในเขตพื้นที่ของท่าน